แสดง วันนี้มาแนะนำเมนูนะคะ นี่ ต้มยำ เส้นอูด้งนะคะ <laughs> เราก็จะมาลองทำกันดูเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ใช้ของเหลือจากในตู้เย็นนะคะ ทั้งนั้นเลยนะ มาชมกันค่ะ อันนี้เราก็เปิดเตาก่อนนะคะ อันนี้น้ำซุปเราปรุงไว้แล้วนะคะ ก็มีผงปรุงรสธรรมดาปกติทั่วไปนะคะผงนัวแล้วนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงของมันนะคะ เราใส่ไปค่ะ ใส่ไปไอ้ตรงนี้เราใส่ไปก่อนได้เลยนะ เพราะว่าต้องต้มน้องเขาสักพักหนึ่งค่ะใส่เครื่องปรุงไปค่ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ประมาณนี้เนาะใส่ไปค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ รอต้มสักพักนะคะ อันนี้น้องเดือดแล้วนะคะ น้องเดือดเราก็ใส่เห็ด ยังไม่ต้องใส่เห็ดดีกว่า <laughs> เราก็ปรุงรสก่อนนะคะ ไม่ใช่ปรุงรสนะคะ ก็คือ อุ้ยอยาก อู้ใส่เห็ดเลยดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่มีถูกผิดนะคะ อันนี้ใส่ก่อนเลยขอใส่เห็ดก่อนแล้วกันเนาะ เลือกไม่ถูกจะใส่อะไรก่อนเนาะคือแบบว่ามันไม่มีสูตรตายตัวเนาะอยู่ที่เราชอบว่าเราจะใส่อะไรนะคะ อันนี้ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดไปก่อนค่ะโอเคค่ะ เวลาทำออกแบบออกกล้องมันก็จะเขินๆนิดนึงเนาะแต่มันไม่มีถูกผิดนะคะ ตามสูตรของใครของมันเนาะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วพอเดี๋ยวน้องเขาเดือดอันนี้เพิ่มก่อนนะคะ เพิ่มความแรงเขาก่อน เพิ่มให้เขาเดือดให้เขาเดือดเยอะๆก่อนนะคะ พอเขาเดือดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ เดือดเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งไปค่ะ กุ้งเรานี่นะคะ แหมกุ้งไม่ตัดกล้ามนะ เราต้องกุ้งแบบตะโกน <laughs> กุ้งแบบตะโกนโอเค ใส่ไปแล้วค่ะ อุ้ยต้มยำเราก็จะหม้อแน่นๆหน่อยนะคะ ชามนี้ก็คือกินคนเดียวนะคะ ไม่แบ่งปันใคร <laughs> โอเค พอเดี๋ยวกุ้งน้องกุ้งเขาเริ่มเสร็จแล้ว เราก็ ใส่พริกเผานะคะ จริงๆอ่ะพริกเผาเขาอาจจะทำน้ำต้มยำกันก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้เนาะแต่ครั้นี้มันแล้วแต่ใคร แล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรก่อนหลังนะคะ ไม่มีถูกผิดนะ เอาตามความชอบนะคะ คราวนี้เราถนัดแบบนี้เนาะเราใส่มั่วแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> ถนัดอย่างนี้เนาะ โอเค น้องกุ้งเขาสุกแล้วนะคะ เพราะว่าหม้อเขาเล็กเนาะก็จะสุกง่ายนิดนึง น้องกุ้งเขาสุกแล้วนะคะคราวนี้เราก็ใส่นี่เลยค่ะ อันนี้เราต้องใส่พริกเผานะคะ พริกเผาแบบตะโกนนะคะ เพราะว่าของเราทำเองเนาะเครื่องเราต้องเน้นแน่นๆค่ะ จัดไปค่ะพริกเผาเราแบบตะโกนเลยนะคะ พริกเผาตะโกนตะโกน <laughs> พริกเผาแบบตะโกนตะโกนเลยนะ แบบ ทาสละ ต้องใส่เยอะๆอะไรเงี้ย โอเค ใส่อีกนะคะ ใส่อีกนิดหน่อย ว้าใส่ช่ำๆยั่วๆอ่ะ อ้าวใส่ไปนะคะ ว้าแต่รสชาติเราปรุงไว้แบบโอเคแล้วนะคะ น้ำซุปอะไรอย่างนี้อ่ะ พอนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดการใส่ นมสดค่ะ นมสดนมสดค่ะ จะได้เป็นแบบต้มยำแบบตะโกนตะโกนนะคะ โอเค สีสันหน้าตาน้องเขาน่ากินแล้วนะคะเพื่อนๆว้าโอเคโอเค รอให้น้องเขาเดือดนิดนึงค่ะ นิดนึงแล้วก็ขออนุญาตใส่ไอ้นี่เลยนะคะ เส้น แล้วเดี๋ยวตบท้ายด้วยปลาหมึกเพราะปลาหมึกเราไม่ต้องการให้น้องเขาสุกมากนะคะ เดี๋ยวสุกมากไปมันจะเหนียวเนาะแหม อันนี้ เส้นเราก็ใส่เส้นนะคะ เส้นอูด้งไม่ได้ตำเองเด้อพี่น้องสำเร็จมาให้เด้อจ้า ซื้อเอาจ้า <laughs> ซื้อมาแช่ติดตู้เย็นไว้เนาะเพราะว่าน้องเขาเก็บได้นานนะคะ เราก็ซื้อมาเก็บแช่ตู้เย็นไว้เนาะวันไหนแบบว่าเราแบบขี้เกียจออกไป ขี้เกียจแบบออกไปแบบนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ค้นของในตู้เย็นเรามาแบบว่าทำทานได้นะคะมีล้นชามแบบ ล้นชามแบบตะโกนมากเลยอ่ะว้าว อุ้ย ยืยยืย ยืยเรารอให้เส้นสุกนิดนึงนะคะ ค่อยๆแบบซึมๆไปนะคะ ไม่ต้องแบบอะไรกับเขามากเนาะ เดี๋ยวเส้นน้องเขาก็จะสุกนะคะ จริงๆอ่ะใส่เส้นไปก่อนก็ได้นะเพื่อนๆแล้วกุ้งใส่ทีหลังเนาะเพราะว่าน้องกุ้งเขาสุกง่ายอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยหม้อล้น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  แดนแดนอันนี้ก็คือเส้นน้องเขาเริ่มแบบได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดไปนะคะ ให้มีความหอมเนาะแล้วก็ตบท้ายด้วยนี่นะคะปลาหมึกค่ะ ใส่ปลาหมึกไปค่ะ อันนี้เราไม่กินเยอะเนาะเราเน้นเส้นเราก็จะใส่แค่2 ชิ้นนะคะ ประดับให้สวยๆเฉยๆ <laughs> สวยงามสวยงาม คือแบบว่าเราไม่ได้เน้นเนาะ คราวนี้ค่ะก็ตบท้ายด้วยผักชีนะคะ ชีค่ะ โอเคแค่นี้พอนะคะ เรียบร้อยพอเรียบร้อยเสร็จเราก็ปิดเตานะคะปิดเตาแล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวนะคะให้รสชาติจัดจ้านนะ โอเค ว้าว ฉ่ำๆยั่วๆอร่อยนะคะ เมนูนี้รับรองเด็ดแน่นอนค่ะ มีติดบ้านไว้ไม่เสียใจนะคะ ยังไงก็ลองทำตามกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวคนให้ดูเนาะวัว อุ้ยหน้าตาน้องเขาน่ากินมากเลยค่ะ อร่อยบอกต่อนะคะ อ่ะยกให้ชมนะคะ เป็นไงคะ อร่อยบอกต่อค่ะ แนะนำค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ